สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาวัดภูดินสอจ้า เห็นโรงอิ่มบุญจ้า ก๋วยจั๊บ ทำก๋วยจั๊บมาโรงอิ่มบุญนะคะ
น่าทานน่าอร่อยจ้า ดู
แซ่บ
แซ่บๆ คนเฮ็ดก็
น้ำ
คนเฮ็ดก็มีแต่คนงามๆ เฮ็ดจั่งใด๋สิบ่แซ่บเนาะ นั่น โรงอิ่มบุญนะคะ มากินเด้อจ้าเด้อ ได้บุญนำกันเด้อจ้าเด้อ วัดภูดินสอจ้า ผ้าป่าภูดินสอพุ้นนะ โรงอิ่มบุญเพิ่นก็หลายหลาย โรงอิ่มบุญจ้า ทำบุญนำกันจ้า รถเด้อลูกหลาน รถเด้อ บุญนำกันเด้อจ้า จะเอาอะไรคะ